สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ โจทย์ข้อนี้เป็นแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ เอามาทำให้พวกเราดู ผมทำเสร็จแล้ว แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะถูกหรือเปล่า เนื่องจากว่าผมได้คำตอบไม่ตรงกับเฉลย ยังไงพวกเราดูตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ช่วยตรวจสอบดูด้วยว่ามีจุดไหนที่ผิดพลาด หากเจอก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย โจทย์กำหนดวงจรมาให้ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง จนถึง อาร์ สี่ ซึ่งมีค่าความต้านทานเท่ากัน นั่นก็คือ สอง โอห์ม และมีแหล่ง อี เอ็ม เอฟ ประกอบไปด้วย วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เป็น สอง สี่ หก ตามลำดับ โจทย์ให้หาค่าของ ไอ หนึ่ง ไอ สอง และก็ ไอ สาม โดยโจทย์ระบุมาว่าให้ใช้วิธีของ Kirchhoff ซึ่ง Kirchhoff ก็จะมี สอง สมการด้วยกันก็คือ ซิกมา i เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ ซิกมา v เท่ากับ ศูนย์ ซิกมา i เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเราจะต้องกำหนดจุดขึ้นมาซึ่งเป็นจุดแยกโดยที่ในวงจรนี้ครับจุด A กับจุด B เป็นจุดเดียวกัน ณ จุด A เราจะเห็นว่ามีกระแส ไอ หนึ่ง ไหลเข้า และกระแส ไอ สาม ก็ไหลเข้าเช่นเดียวกัน แต่มีเพียงหนึ่งตัวที่ไหลออกนั่นก็คือ กระแส ไอ สอง ดังนั้นผมก็เลยเขียนเป็นสมการได้ว่า ไอ หนึ่ง ไหลเข้ากับ ไอ สาม ไหลเข้าเนี่ยให้เป็นบวก ส่วน ไอ สอง ไหลออกให้เป็นลบ ทั้งหมดรวมกันแล้วต้องมีค่าเป็นศูนย์ หรือบางคนอาจจะถนัดเขียนเป็นไหลเข้าเท่ากับไหลออก ไอ หนึ่ง บวก ไอ สาม เท่ากับ ไอ สอง ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกฎข้อที่สอง ซึ่งจะพูดถึงผลรวมของศักย์ไฟฟ้าครบรอบจะต้องเท่ากับศูนย์ คือ ซิกมา v เท่ากับศูนย์ ผมจะพิจารณา ลูปที่หนึ่งก่อน ซึ่งโจทย์กำหนดทิศทางการเดินมาให้แล้วก็คือตามเข็มนาฬิกา โดยที่เราจะเริ่มเดินจากตำแหน่งนี้ก่อนก็คือ วี หนึ่ง ออกทางบวก ฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น บวก วี หนึ่ง อ่ะเดินต่อมาถึงตรงนี้นะครับ ความต่างศักย์ก็คือ ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง โดยที่ ค่าความต่างศักย์ตัวนี้จะต้องมีค่าเป็นลบตามข้อตกลงที่เราตกลงกัน เดินลงมาด้านล่าง ไอ สอง อาร์ สอง อันนี้ก็เป็นลบเช่นเดียวกัน เมื่อมาเจอ วี สอง เดินออกทางด้านลบ อันนี้ก็เป็นลบ วี สอง และ เดิน ถึงตัวต้านทาน อาร์ สี่ อาร์ สี่ ตรงนี้กระแสที่ไหลผ่านก็คือกระแส ไอ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นก็กลายเป็นลบ ไอ หนึ่ง อาร์ สี่ แล้วก็เดินกลับมาที่จุดเดิม ความต่างศักย์รวมทั้งหมดก็มีค่าเป็นศูนย์ ทีนี้ผมก็แทนค่าลงไปครับ เมื่อแทนค่าลงไปแล้วตัวไหนที่มันสามารถรวมกันได้ก็รวม ได้เป็นลบ สี่ ไอ หนึ่ง ลบ สอง ไอ สอง เท่ากับ สอง อันนี้ผมสามารถเอา สอง หารตลอดได้เพื่อให้ตัวเลขมัน ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ผมก็ได้เป็นลบ สอง ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง เท่ากับ หนึ่ง อันนี้คือลูปที่หนึ่ง ทีนี้เราจะมาพิจารณาในลูปที่สอง ลูปที่สองเนี่ยโจทย์ก็กำหนด เส้นทางการเดินมาให้เหมือนกัน อันนี้เป็นกำหนดทวนเข็มนาฬิกา เรากำหนดให้แตกต่างจากลูปที่หนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ผิด เราจะเริ่มเดินจากตำแหน่งนี้แล้วกันลงมาด้านล่างนะครับ มาเจอ ไอ สอง อาร์ สอง อันนี้ก็เป็นลบเช่นเดียวกัน ตามข้อตกลงก็คือทิศทางการเดินของเรากับทิศทางการไหลของกระแสไปทิศทางเดียวกัน ค่าของความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ตัวต้านทานก็จะเป็นลบ เดินต่อครับ มาเจอแหล่ง อี เอ็ม เอฟ วี สอง ออกทางด้านลบ อันนี้ต้องเป็นลบ วี สอง เดินต่อครับ มาเจอแหล่ง อี เอ็ม เอฟ วี สาม ออกทางด้านบวกก็เป็นบวก วี สาม และมาเจอ ไอ สาม อาร์ สาม อันนี้ก็เป็นลบครับ กลับมาที่จุดเดิม จุด A ก็รวมแล้วมีค่าเป็นศูนย์ ทีนี้ผมก็แทนค่าลงไปนะครับ โดยที่ R แต่ละตัวก็คือ สอง โอห์ม วี สอง คือ สี่ วี สาม คือ หก นะครับ เช่นเคยครับ อันไหนรวมกันได้เราก็รวม อันไหนตัดทอนได้เราก็ตัด ท้ายที่สุดแล้ว เราก็จะได้ความสัมพันธ์ของลูปที่สองออกมาก็คือลบ ไอ สอง ลบ ไอ สาม เท่ากับลบหนึ่ง ตอนนี้เรามีอยู่สามสมการก็คือ สมการของซิกมา i เท่ากับศูนย์ หนึ่งสมการ และสมการของซิกมา v เท่ากับศูนย์ สองสมการคือจากลูปหนึ่งแล้วก็จากลูปสอง ทีนี้ให้เราดูว่าครับเนี่ยสามสมการสามตัวแปร เราจะมีวิธีการหาค่า ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ยังไง วิธีที่ผมชอบใช้ก็คือ ผมจะแทนค่า ไอ สอง ในลูปหนึ่งกับลูปสองเนี่ย เป็น ไอ หนึ่ง บวกกับ ไอ สาม อ่ะผมก็แทนลงไปอ่ะอาจจะพอสไว้แล้วก็ดูช้าๆตามนี้นะครับ ผมไม่อธิบาย เมื่อ แทนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนั่งพิจารณาดูว่าผมจะกำจัดตัวไหนได้บ้างระหว่าง ไอ สาม กับ ไอ หนึ่ง อ่ะผมเลือกที่จะกำจัด ไอ สาม ดังนั้นผมก็เลยคูณสองเข้าไปตลอดสมการนี้ เมื่อคูณเข้าไปแล้วผมได้ลบหก ไอ หนึ่ง ลบสอง ไอ สาม เท่ากับสอง กับตัวเดิมนะครับ อันนี้คือลูปสองนะครับ ลบ ไอ หนึ่ง ลบสอง ไอ สาม เท่ากับลบหนึ่ง ทำยังไง ไอ สาม ถึงจะหายไป วิธีการก็คือผมเอาสมการสีแดงตั้งแล้วก็ลบกับสมการสีดำ ตรง ไอ สาม เนี่ยลบ เจอลบก็กลายเป็นบวกนะครับ มันก็จะหายไป ก็จะเหลือเพียงแค่ ลบห้า ไอ หนึ่ง เท่ากับสาม แน่นอนครับ ไอ หนึ่ง ของผมมีค่าเท่ากับลบสามส่วนห้าแอมแปร์โอเค เมื่อเราได้ ไอ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วเรากลับไปดูสมการไหนก็ได้ครับในจังชัน A หรือลูปหนึ่งหรือว่าลูปสองหรือจากตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าผมเลือกดูจากตรงนี้ ผมก็แทนค่า ไอ หนึ่ง ลงไป เมื่อแทนค่า ไอ หนึ่ง ลงไป ผมก็ได้ค่าของ ไอ สาม ออกมา ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนห้า แอมแปร์ โอเค ได้ ไอ หนึ่ง ได้ ไอ สาม เหลือ ไอ สอง อ่าผมก็กลับมาดูที่สมการตั้งต้นเลย เอา ไอ หนึ่ง กับ ไอ สาม บวกกันก็จะได้ ไอ สอง ออกมา ซึ่งคำตอบของผมก็คือหนึ่งส่วนห้าแอมแปร์ ตอนนี้ผมได้คำตอบทั้ง ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคำตอบของผมเนี่ยมันไม่ตรงกับคำตอบที่เขาเฉลยในแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ ช่วยเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าผมทำผิดหรือว่าแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์เฉลยผิดนะครับ ถ้าเห็นข้อผิดพลาดแล้วก็ช่วยแจ้งใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณครับ